ทุกท่านนะคะ มื้อนี้แอดกับพามาถึงวังองค์หญิงนะคะ เป็นศาล เป็นวังในตำนานนะคะ มื้อนี้แม่ชีก็พามาทัวร์นะคะ เพิ่นก็สิพามาสื่อสารขอโชคขอลาภกับเอฟซี งวดที่แล้วเพิ่นให้ 79 เน้นๆ เลยนะคะ เขาก็ถืกกันหลายค่ะ ญาติโยม ผู้ใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เบิกทรัพย์นาคี เพื่อจะบ่พลาดคลิปดีๆ และก็สิได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปนะคะ ตอนนี้แอดก็มาถึงตำหนักองค์หญิงปทุมมาและองค์หญิงศิลาเนตรนะคะ ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงตำหนักองค์หญิงแล้วนะคะ แม่ชีเพิ่นมีเซนส์มีจิตสัมผัส เพิ่นสิสื่อให้เฮา ให้เอฟซีนะคะ มื้อนี้องค์หญิงเพิ่นสิว่าจั่งใดแหน่ เพิ่นสิมีแนวทางให้เอฟซีโตใด มาติดตามไปพร้อมๆ กันกับแอดนะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่แอดมานะคะ แอดได้ยินข่าวว่าเพิ่นให้แม่น แอดก็เดินทางมาไกลพอสมควรนะคะ ก็สิขอกำลังใจเอฟซีนี่แหละค่ะ รัวๆ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้แอดเนาะ ในการทำงานเนาะค่ะ มาติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ ฟ้าฮ้องนะคะ ฟ้าฮ้องนะคะ ตอนนี้อันมาฮอดกับฝนครึ้มเลยค่ะ แอดว่าฝนสิตกค่ำนะคะ เอา เฮาสิเข้าไปหาองค์หญิงท่านเนาะ บัดนี้เนาะ
ถือดาบ ลาวแต่ไถอยู่ดีๆ เนาะ
ค่ะ
ไอ้รถนะ รถดูดรถจกเนี่ย มาจกตัวนี้ล่ะเนี่ย จั่งใดเต้นขวมหัวแล้ว ลาวตก ตก
อีหยังเต้นขวมหัวค่ะ
ผู้ชายค่ะ
ผู้ชายเต้นขวมหัว เอ้า ติค่ะ
เนี่ย
โอ้
ลาวก็เลยตกรถ พอลาวตกรถแล้วก็บ่คิดว่าลาวสิตายเนาะ
โอ้ ตายได้
ลาวละว่าผู้ชายน่ะ เต้นขวมหัวผม ผู้ชายวัยกลางคนพายดาบว่าซั่น ลาวว่า ลาวเว้าเด้นี่ พอวางซั่นแล้วม้อยๆ ลงแล้วตายนี่ ตายอยู่นี่แล้วค่ะ
อยู่นี่บ่ค่ะ
ตายเลยค่ะ โอ้ย ผู้ใด
อ๋อ ค่ะ อันนี้ตามที่แม่เพิ่นเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นเมืองเก่าบ่ค่ะ หรือจั่งใด
เป็นเมืองเก่าค่ะ
โอ้ เป็นเมืองเก่าว่าซั่นค่ะ เอฟซี เอา แอดพามาทัวร์เมืองเก่านะคะมื้อนี้
นั่นเป็นศาลอำมาตย์กับไอ้องค์ชายค่ะ
ตรงนี้บ่ค่ะ
องค์อำมาตย์กับองค์ชาย
ค่ะ ที่แม่จะพาลูกไปนี่เป็นศาลผู้ใดค่ะ
อันนี้เป็นศาลองค์หญิงค่ะ
องค์หญิง โอ้ เพิ่นชื่อหยังคะนี่
เพิ่นชื่อศิลาเนตร ศาลศิลาเนตรชัยกับปทุมมา ที่กับน้อง เจ้าสาวลาวตัว
ค่ะ
สาวลาว
ค่ะ
นครสวรรค์ค่ะ บ้านเพิ่น เข้ามาเลยค่ะ เข้ามา
ขออนุญาตเด้อครับ
อนุญาตค่ะ องค์หญิง
สาธุ ลูกหลานขอกราบอนุญาตถ่ายทำเนาะ
ลูกหลานขออนุญาตถ่ายทำนะคะ องค์หญิง ค่ะ กับว่าเอฟซีมาถึงศาล
เป็นฮักคือยังตัว
องค์หญิงเนาะค่ะเนาะ
ฮัก
ค่ะ สาธุ ให้ลูกหลานมีโชคมีหมานเนาะค่ะ ให้โชคเบิกทรัพย์นาคี มีโชคมีหมานพร้อมเอฟซีเนาะค่ะ พาเอฟซีมาถึงวังเจ้าหญิงนะคะ
ถึงวังเย็นของวังขององค์หญิงเด้อ
ค่ะ ก็สิพาเอฟซีมาขอโชคนำองค์หญิงเนาะค่ะ มื้อนี้เนาะ
องค์หญิงจงเมตตาสงสารเด้อ องค์หญิงเด้อ ทรายพามาแล้ว ว่าสิพามาแตะโดนแล้ว มีโอกาสมื้อนี้ก็เลยได้มา มีโอกาสมานำมาขอโชคขอลาภแล้ว
ก็จำศีลได้ค่ะ แต่กี้เพิ่นใส่แต่ชุดสั้น
ชุดไทย บาดนี้เพิ่นจำศีล เพิ่นเลยใส่ชุดขาว
ยังบ่ทันไปยังกุงจับว่าซั่น ลาวว่าให้ข้าน้อยไปกุงจับมากันเด้อว่าซั่น
อ๋อ ไป
บ่ทันได้แอนว่าซั่น ลาวว่า
แม่ชีสื่อได้เนาะค่ะเนาะ
ฉันสื่อได้กับเพิ่นค่ะ
ครับผม
โอ้ ค่ะ แม่ชี
ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
สื่อได้นะคะ ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ เพิ่นเว้ากับองค์หญิงได้
จ้า
อ๋อ ท่านว่าท่านยังไม่ได้ไปกรุงเทพฯ
จ้า
อ๋อ
เพิ่นจะไปกองสลาก
บ่ได้ทันได้ไปกองสลากไปจับแอนเลย อาจารย์เพิ่นว่าเลขน่ะแอน เพิ่นเอิ้นกรุงเทพฯ เพิ่นเอิ้นหยัง กุงจับ คนลาว
ครับ โอ้ สาธุครับ
ยังบ่ได้ไปนมัสการว่าซั่นลาวว่า
ขออนุญาตเด้อองค์หญิง องค์หญิงอันไปอัน ไปเมืองกรุงจับแล้ว ค่อยสิได้กลับมาบอกบ่
เพิ่นว่าไอ้ข้าน้อยไปเมืองกรุงจับก่อนเด้อ ข้าน้อยจังสิมาบอก ลาวว่า
โอ้ย ทรายก็คิดฮอดองค์หญิง อยากมาหาองค์หญิงเด้ ทรายก็มายามใดก็มากราบไหว้ มางวดก่อนนี่องค์หญิงก็บ่เตะทรายเข้าไปบอกแหน่หั่นน่ะ 79 อะนะ อันก็ให้แต่ทรายไปเบิ่งแต่อยู่รอยรองเท้า
เพิ่นว่าให้พากันจบๆ เด้อ มีอาจมีภัย ว่าซั่น ลาวอวยพรให้
สาธุ สาธุ
ภัย ลาวว่าให้จบๆ ลาวว่า
แล้ววันไหนเพื่อนจะไปเมืองกรุงจับล่ะครับแม่
เพิ่นว่า 29 ว่าซั่น
29
เห็นไหม 29
29 ข้าน้อยสิไปแล้วว่า
กลับไปกลับมา
15
29 เนาะค่ะ องค์หญิงให้ 29 สิไปกรุงเทพฯ เนาะค่ะ
15 นาฬิโมงเด้อ
ค่ะ แม่ชีเพิ่นสื่อกับองค์หญิง
15 นาฬิโมง
15 นาฬิโมงนะครับ
ไปวันที่ 19 เวลา 15 นาฬิโมง
29 บ่
วันที่ 29
29
29
เวลา 15 30 น. 15:00 น.
โอ้ ค่ะ ค่ะ
ฟังดีๆ นะครับเด้อ
ฟังดีๆ เด้อค่ะ
ธรรมนะครับ ที่นี่
อันนี้ปริศนาธรรม
เพิ่นเว้าภาษาลาว แต่ว่าคุณแม่นี่เพิ่นก็สิแปล
29
ไป 29 เวลา 15 นาฬิโมง
นาฬิโมงแล้วว่า
โอ้ ค่ะ 29 กับ 15 เนาะค่ะเนาะ เอา แม่ชีเพิ่นสื่อให้เฮาเนาะค่ะเนาะ กับองค์หญิงท่านนะคะ
29 กับ 15 ได้ครับเด้อ
29 กับ 15 เนาะ
สายปู่ก็เลยให้กลับ ให้ไปวัน ให้มาวันที่ 26
ครับ
กลับมา
ให้กลับมาส่งบ๊ายบาย
29 กับ 15 เด้อค่ะ เอฟซีจดไว้นะคะ มีปากกาจดไว้นะคะ
จ้า
เพื่อเอฟซีมีโชคมีลาภ เพื่อจะถวายหยังให้
ครับ
องค์หญิงท่านเนาะค่ะเนาะ
จ้า
อันนี้องค์หญิงนะครับ
ค่ะ
องค์หญิงชื่ออะไร
ความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ
ศิลาเนตร
ศิลาเนตร
โอ้ ศิลาเนตร อ๋อ ค่ะ
องค์หญิงศิลาเนตรชัยนะครับผม
จ้า
และองค์หญิงปทุมมา
และองค์หญิงปทุมมานะครับ
อันนี้แนวทางนะคะ ที่แอดมินเอามาฝากเอฟซีนะคะ ว่าเพิ่นถูกดูนะคะ คนที่มาขอ
ครั้งแรกนะครับผม
อันนี้ก็มาครั้งแรกนะคะ
สาธุ
ผู้ใดมากะจัดเนาะค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกตัวเลขมีโอกาสเข้าแล้วก็โอกาสหลุดนะคะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมก่อนที่จะซื้อเนาะค่ะเนาะ
ไทยเด้อ ราตรีสวัสดิ์แล้วอะ
สาธุค่ะ โอ้ สาธุ เพิ่นเว้านำเฮานะคะ ตอนนี้
องค์หญิง
ค่ะ
ที่พามาสื่อสารให้เพิ่น สาธุ ให้เพิ่นมีโชคมีลาภ ให้เพิ่นดีเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ
นี่ 79 งวดที่แล้ว
สาธุค่ะ
79 งวดที่แล้วบ่เอา
29 กับ 15 นะคะ ผู้ใดมากะจัด ผู้ใดบ่มากะผ่าน แนวทางในการซื้อลอตเตอรี่งวดวันที่ 1 มิถุนา 2564 ค่ะ
รองเท้าองค์หญิงนี่